สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังระทึกขวัญสัญชาติเยอรมันเรื่อง Black Island เกาะมรณะ หนังปี สองพันยี่สิบเอ็ด นำแสดงโดยฮานเชสเลอร์ อลิสเดเยอร์ เมอร์ซิดีเมาเลอร์ และฟิลิปฟอร์ซอง ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ ขณะหญิงชรากำลังส่องดูนก ก็มีหญิงสาวอีกคนจ้องมองมาที่หล่อนอย่างเคียดแค้น สักพักก็มีหมาวิ่งมาหาหญิงชราด้วยความตกใจ หญิงชราจึงพยายามหนี แต่ก็ไม่ทัน ณ งานศพ แม่ได้บอกให้โยนาสเข้าไปแสดงความเสียใจกับปู่เรื่องที่ย่าตาย ทำให้เขาอึกอัก เพราะควรเป็นพ่อมากกว่า แต่พ่อก็ไม่สน เพราะยังคงโกรธปู่อยู่นั่นเอง สี่เดือนต่อมา ขณะพ่อกำลังขับรถ แม่ก็กล่อมให้พ่อเลิกโกรธปู่แล้วก็คุยกันซะ จะได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโยนาส ซึ่งทันทีที่พ่อรับปาก ผู้หญิงตอนต้นเรื่องก็ขับรถพุ่งเข้ามาทำท่าจะชนพวกเขา ทำให้พ่อตกใจจนต้องหักหลบ แล้วก็ไปชนกับต้นไม้ข้างทางเขาอย่างจัง ด้านโยนาส เขาเสียใจมากที่ต้องสูญเสียพ่อกับแม่ไปพร้อมๆกัน แล้วก็ต้องย้ายออกจากเกาะไปอยู่กับป้า ทำให้นีน่ารู้สึกแย่มาก เพราะแอบชอบเขาอยู่ และขณะที่เธอกำลังปลอบเขา ปู่ก็เข้ามาทักพร้อมกับบอกว่า ปู่สามารถเลี้ยงเขาจนอายุ สิบแปด ได้ ถ้าเขาต้องการ ทำให้นีน่าดีใจ ส่วนเขาเองก็ดีใจเช่นกัน เพราะไม่อยากจากที่นี่ไปนั่นเอง หนึ่งปีต่อมา เมื่อโยนาสเรียนอยู่ปีสุดท้าย ก็มีครูคนใหม่ เข้ามาสอนวิชาภาษาเยอรมันแทนครูคนเก่า ที่ประสบอุบัติเหตุตอนไปพักร้อน ซึ่งดูเหมือนหล่อนก็คือหญิงสาวตอนต้นเรื่องนั่นเอง โดยหล่อนมีชื่อว่าเฮเลนาซึ่งหล่อนก็สวยเซ็กซี่ จนหนุ่มๆต่างพากันปลื้ม แถมโยนัสก็เป็นไปกับเขาด้วย ทำให้นีน่าไม่ค่อยพอใจนัก ด้านเฮเลนาหล่อนเดินมาหานักเรียน เพื่อหาคนไปช่วยย้ายของเข้าบ้าน เพราะเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ พอเพื่อนชายรู้ก็เลยชวนโยนัสไปช่วย ทำให้นีน่าไม่พอใจ จึงรีบอาสาไปช่วยด้วยอีกคน ด้านโยนัสเขาปั่นจักรยานเกาะท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนชายไป ทำให้นีน่าต้องปั่นลังท้าย จนไปถึงบ้านของเฮเลนาสายกว่าทุกคน ซึ่งตอนแรกเธอก็คิดว่าจะได้ไปทำงานกับเพื่อนๆ แต่เฮเลนากลับใช้ให้เธอตัดกระเบื้องยางอยู่ที่ด้านล่างแทน ส่วนตัวเองก็ขึ้นไปคุยกับหนุ่มๆอย่างสนุกสนาน ทำให้นีน่าเซ็งมาก จึงเดินไปสำรวจบ้าน จนเจอเข้ากับกระเป๋าเดินทาง เลยได้รู้ว่าเฮเลนาเพิ่งเดินทางกลับมาจากเมือง ที่ครูสอนภาษาเยอรมันคนก่อนไปพักร้อนมาทันใดนั้นเฮเลนาก็ลงมาเห็น เธอเลยโกหกไปว่าเข้ามาหาไม้บรรทัด เพื่อเอาไปตัดกระเบื้องยางให้ตรง ขณะเฮเลนาให้หนุ่มๆช่วยประกอบตู้ แล้วก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน นีน่าก็เดินขึ้นมาหาทุกคน เพราะตัดกระเบื้องยางพลาดจนมาโดนเท้าของตัวเอง ทำให้ทุกคนตกใจจึงจะพาเธอไปหาหมอ แต่เธอก็ขอกลับไปทำแผลที่บ้าน ดังนั้นเพื่อนๆจึงต้องทำตามความต้องการของเธอ แล้วก็กล่าวลาเฮเลนาทันที ด้านเฮเลนาเมื่อเห็นทุกคนกลับไปหมดแล้วหล่อนก็ไปดึงเอกสารเดินทางออกมาจากกระเป๋าจากนั้นก็นำรูปถ่ายของโยนาสที่อยู่ในกล่องมาเผาทิ้งพร้อมกับเอกสารนั่นครับด้านโยนาสขณะวิ่งออกกำลังกายก็มาเจอกับเฮเลนาที่มาวิ่งออกกำลังกายเช่นกันซึ่งพอได้พูดคุยกันหล่อนก็ได้รู้ว่าเขาแต่งกลอนเก่งจึงชื่นชมเขาทำให้เขาดีใจและพอไปเข้าเรียนหล่อนก็มอบหมายงานให้ทุกคนไปแต่งกลอนมาส่ง ขณะโยนัสกำลังแต่งกลอนนีนาที่แต่งกลอนไม่เก่งก็มาขอให้เขาช่วยซึ่งปู่ก็กลับมาเห็นทั้งคู่จึงชวนนีน่ามาทานข้าวเย็นด้วยกันและพอรู้ว่าพวกเธอต้องแต่งกลอนไปส่งครูและโยนาสแต่งกลอนได้เก่งปู่เลยลองขอมาอ่านแต่ก็ไม่ได้ชอบเพราะพ่อของโยนาสก็เคยเป็นแบบเขาคืออยากจะเป็นนักเขียนซึ่งปู่ก็ไม่คิดว่ามันเป็นอาชีพที่ดีและพอจะหาเลี้ยงตัวเองได้จึงทำให้เขารู้สึกแย่มากหลังนีน่าอ่านบทกลอนจบก็ได้เวลาเลิกชั่วโมงเรียนพอดีเฮเลนาจึงเรียกโยนัสมาคุยพอรู้ว่ากลอนบทนั้นเขาเป็นคนแต่งจึงชื่นชมเขาซึ่งพอรู้ว่าเขายังมีกลอนอีกหลายบทหล่อนก็จะช่วยอ่านและวิจารณ์ให้ทำให้เขาดีใจ ดังนั้นหลังเลิกเรียนเขาจึงแอบเอาบทกลอนมาใส่ไว้ในตู้จดหมายของหล่อนพอหล่อนเห็นจึงรีบไปเรียกเขาแล้วก็บอกให้เขาเข้ามารอในบ้านสักครู่เพราะหล่อนจะอาบน้ำก่อนเนื่องจากไปทำสวนมาซึ่งขณะที่หล่อนถอดชุดหล่อนก็ไม่ยอมปิดประตูจึงทำให้เขาได้เห็นส่วนทรงองค์เอวทั้งหมดของหล่อนครับด้านเฮเลนาหล่อนอ่านบทกลอนของโยนาสแล้วก็รู้สึกซาบซึ้งจนถึงกับร้องไห้ออกมาโยนาสจึงรีบเข้าไปปลอบแล้วก็เผลอจูบหล่อนซึ่งหล่อนก็ไม่ได้ว่าอะไรแถมยังจูบกลับพร้อมช่วยเขาสำเร็จความใคร่อีกด้วย วันต่อมาโยนาสก็ปั่นจักรยานมาเจอกับเฮเลนาซึ่งเขาก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป หล่อนจึงบอกให้เขาไม่ต้องคิดมากเพราะหล่อนยินยอมอีกอย่างเขาก็โตพอกับเรื่องอย่างนี้แล้วทำให้เขายิ้มออกมาและกลับมาคุยกับหล่อนได้เหมือนปกติอีกครั้ง ดานีนาเมื่อเห็นโยนาสปั่นจักรยานมากับเฮเลนาเธอก็รีบเข้าไปแอบข้างทางแล้วพอไปเข้าเรียนและเห็นท่าทางที่เฮเลนาดูจะสนิทสนมกับโยนาสเป็นพิเศษแถมเพื่อนสาวของเธอยังพูดอีกว่าโยนาสดูเหมือนจะชอบครูเธอก็ไม่พอใจ ดังนั้นพอเลิกคลาสเรียนเธอจึงทำทีเป็นไปสารภาพเรื่องบทกลอนกับเฮเลนาว่าเธอไม่ใช่คนแต่งแต่เป็นโยนาสเพราะเธอกับเขาคบกันเขาก็เลยช่วยเธอทำให้เฮเลนาถึงกับขำแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ด้านโยนาสเขาพานีน่ามาที่บ้านเก่าแล้วก็เล่าให้ฟังถึงตอนเป็นเด็กทำให้เขาคิดถึงพ่อกับแม่มากเธอจึงเข้าไปปลอบแล้วก็จูบเขาซึ่งเขาก็รู้สึกดีจึงจูบเธอกลับณงานครบรอบของโรงเรียนครูใหญ่ได้เชิญให้ปู่ขึ้นมากล่าวเปิดงานเพราะปู่เคยเป็นอดีตครูใหญ่ของโรงเรียนแห่งนี้มาก่อนซึ่งขณะที่ปู่พูดเฮเลนาที่ตัดผมทรงใหม่มาก็มายืนดูปู่อย่างเครียดแค้นซึ่งพอปู่เห็นหล่อนก็ตกใจจนล้มลงทำให้นีน่ากับเพื่อนที่มองดูเหตุการณ์ที่ปู่กับเฮเลนาจ้องกันเมื่อคู่นี้งุนงงเพราะทันทีที่ปู่ล้มเฮเลนาก็เดินหนีออกไปจากงานทันที ด้านนีน่าเธอมาช่วยโยนาสพาปู่ไปพักแล้วก็บอกเขาเรื่องที่เห็นปู่จ้องเฮเลนาเหมือนกับคนเห็นผีก่อนจะล้มลงหมดสติ แต่โยนาสก็ไม่เชื่อทำให้เธอน้อยใจจึงออกจากบ้านไปทันที ซึ่งตอนที่เธอออกมาลมก็พัดเข้ามาปะทะเธออย่างแรงแถมเธอยังรู้สึกเหมือนมีคนมาอยู่แถวๆนั้นด้วยแต่สุดท้ายก็ไม่พบใคร ส่วนโยนาสขณะที่กำลังหลับเฮเลนาที่นอนอยู่ข้างๆก็ลุกขึ้นมาปลุกอารมณ์เขาและพอเขาสลึมสลือตื่นขึ้นมาหล่อนก็มีอะไรอะไรกับเขาทันที รุ่งเช้าเฮเลนาพบว่าตัวเองมานอนอยู่กับโยนาสดังนั้นจึงรีบแต่งตัวแล้วก็ย่องหนีออกมาซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่นีน่ามาหาโยนาสพอดีดังนั้นพอนีน่าเห็นเฮเลนาเข้าเธอก็รีบไปซ่อนตัวแล้วก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากจึงไม่ได้เข้าไปหาโยนาสเพียงแต่ทิ้งของที่จะให้เขาไว้ที่หน้าประตูเท่านั้นขณะปู่เอาจดหมายที่ซ่อนไว้มาอ่านนีน่าก็ไปบ่นให้เพื่อนสาวฟังที่เห็นเฮเลนาเดินออกมาจากบ้านของโยนาสทำให้เพื่อนสาวรู้สึกแย่ไปกับเธอด้วยเพราะเคยคิดว่าโยนาสชอบเธอแต่ดันไปกิ๊กกับครูซะงั้นแถมวันก่อนสายตาที่เฮเลนากับปู่จ้องมองกันก็ดูแปลกๆแต่ที่แปลกกว่านั้นก็คือสมัยที่พ่อเพื่อนเรียนอยู่ที่นี่ก็มีครูที่หน้าตาเหมือนกับเฮเลนาเป๊ะเลยครับ ด้านโยนาสเขาลงมาเจอปู่ซึ่งวันนี้ปู่ก็ไม่อยากให้เขาไปโรงเรียนแต่พอเขารู้ว่านีน่าแวะมาแต่ไม่ได้ขึ้นไปหาเขาเขาก็ขอตัวไปโรงเรียนทันทีขณะนีน่าแวะมาสอบถามข้อมูลของหนังสือรุ่นเฮเลนาที่เดินมาถ่ายเอกสารก็รู้เรื่องนี้เข้าจึงทำให้หล่อนไม่พอใจเป็นอย่างมากเมื่อโยนาสมาถึงโรงเรียนเพื่อนสาวก็บอกให้เขาไปหานีน่าได้ที่ห้องสมุดทำให้เขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปหานีน่าด้วยแต่เพื่อนก็บอกให้เขาลองไปคิดเอาเอง ขณะโยนาสกำลังเดินไปหานีน่าที่ห้องสมุดนีน่าก็ค้นหาหนังสือรุ่นเก่าๆจนเจอกับรูปถ่ายครูที่มีหน้าตาเหมือนกับเฮเลนาซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่เฮเลนาเดินเข้ามาหาเธอพอดีเธอจึงพูดถึงเรื่องครูสอนภาษาเยอรมันคนเก่าที่ประสบอุบัติเหตุเพราะดูเหมือนเฮเลนาจะอยู่ที่เมืองเดียวกับครูในเวลานั้นและเธอก็อยากรู้ด้วยว่าเฮเลนามาที่เกาะนี้ทำไมต้องการอะไรจากโยนาหรือเปล่าโดยยังไม่ทันที่เธอจะพูดจบเฮเลนาก็ยื่นมือไปบีบคอเธอแล้วก็ลากเธอไปที่อีกมุมหนึ่งทำให้เธอหายใจไม่ออกจึงพยายามกระเสือกกระสนต่อสู้แต่ก็สู้แรงไม่ได้ ด้านโยนาสเขาถูกครูใหญ่รั้งไว้เพื่อถามถึงอาการของปู่ส่วนนีน่าก็ถูกเฮเลนาปิดปากเพราะกลัวจะส่งเสียงจนหนุ่มสาวที่นั่งอยู่หน้าห้องสมุดได้ยินซึ่งพอหนุ่มสาวสองคนนั้นเดินออกไปแล้วโยนาสก็เดินสวนกับทั้งคู่จนมาถึงห้องสมุดซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เฮเลนาจัดการนีน่าได้จึงออกมาจากห้องสมุดแล้วก็มาเจอกับโยนาสเลยบอกไปว่าไม่เห็นนีน่าเลยโดยก่อนที่โยนาสจะกลับหล่อนก็แซวถึงเรื่องเมื่อคืนด้วยว่าเป็นฝันที่ดีมากๆด้านเฮเลนาเมื่อรู้ว่าบรรณารักษ์จะยังไม่ปิดห้องสมุดเพื่อรอใครสักคนหล่อนก็รีบกลับเข้าไปซ่อนศพของนีน่าไว้ที่ใต้ชั้นวางหนังสือ จากนั้นก็ไปขอยืมอุปกรณ์ต่างๆมาจากภารโรงและพอเลิกเรียนหล่อนก็แอบเข้าไปขนศพของนีน่าโดยไม่ลืมที่จะเก็บจักรยานของนีน่าออกมาด้วยแล้วก็ลากทั้งหมดไปทิ้งไว้ที่ชายหาดส่วนโยนาสเขามาถามหานีน่าจากเพื่อนๆพร้อมบอกว่าไปที่ห้องสมุดมาแล้วแต่เจอแค่เฮเลนาเท่านั้นทำให้เพื่อนสาวของนีน่ากังวลมากส่วนปู่ปู่ไปหาเฮเลนาที่บ้านซึ่งพอหล่อนเห็นปู่หล่อนก็แก้ผ้าให้ปู่ดูปู่จึงไปกดกริ่งเรียกหล่อนแต่หล่อนก็ไม่ยอมลงมาสุดท้ายปู่เลยต้องกลับไปครับด้านโยนาสเขาปั่นจักรยานกลับไปที่บ้านเก่าแล้วก็ส่งข้อความไปหาเฮเลนาเพื่อให้หล่อนมาหาดังนั้นพอหล่อนบดยาเสร็จหล่อนก็ไปหาเขาทันที เมื่อโยนาได้เจอกับเฮเลนาเขาก็ได้รู้จักหล่อนว่านีน่าหึงเขาพอเห็นหล่อนเดินออกมาจากบ้านของเขาเมื่อเช้าดังนั้นถ้าเขารู้สึกแย่กับสิ่งที่ทำลงไปเมื่อคืนหล่อนก็จะเดินออกไปจากชีวิตเขาแต่ก็ขอให้เขาอย่าทิ้งการเขียนบทกลอนเพราะเขามีความสามารถจริงๆพอเขาได้ยินอย่างนั้นเลยดึงหล่อนเข้ามาจูบแล้วก็มีอะไรอะไรกันครับด้านปู่เขาพยายามจะเตือนโยนาสแต่โยนาสก็ไม่ฟังเพราะอย่างน้อยเฮเลนาก็เชื่อในงานเขียนของเขาและไม่คิดว่าเขาไร้ค่าเหมือนกับปู่เพราะปู่เคยทำแบบนี้กับพ่อของเขามาแล้วครั้งหนึ่งและเขาก็จะไม่ยอมดับความฝันของตัวเองแบบพ่อเด็ดขาด รุ่งเช้าปู่ได้เข้ามาปลุกโยนาสเพราะมีคนไปพบศพของนีน่าทำให้โยนาสตกใจจึงรีบไปที่ชายหาดทันทีซึ่งปู่ก็ตามเข้าไปด้วยและพอได้เห็นคนกำลังเก็บศพเธอและทุกคนกำลังโศกเศร้าปู่ก็ชักขึ้นมา เมื่อปู่ถูกส่งตัวไปรักษาเรียบร้อยแล้วโยนาสก็กลับมาที่บ้านพร้อมกับเพื่อนชายซึ่งเพื่อนก็ปลอบและคุยกับเขาจนเขาได้รู้ว่าก่อนที่นีน่าจะตายเธอไปหาหนังสือรุ่นดังนั้นทั้งคู่จึงไปช่วยกันหาจนเพื่อนสาวตามมาสมทบเพื่อช่วยหาด้วยอีกแรงแล้วก็เจอว่ามีหน้าหนึ่งที่ขาดหายไปพวกเขาจึงไปค้นหาที่หอจดหมายเหตุของเมืองแทนซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เฮเลนาเดินทางมาเยี่ยมปู่ในฐานะลูกสาวด้านโยนาสกับเพื่อนๆเขาค้นหาครูที่หน้าตาเหมือนกับเฮเลนาจนเจอและก็ได้รู้ว่าครูคนนี้เป็นครูสมัยที่ปู่ของโยนาสเป็นครูใหญ่แล้วสี่ปีต่อมาก็ถูกพบเป็นศพอยู่บนชายหาดโดยยังระบุไม่ได้ว่ามีบุคคลที่สามเกี่ยวข้องหรือไม่ส่วนปู่เมื่อฟื้นขึ้นมาเจอกับเฮเลนาปู่ก็พูดไม่ได้เพราะตอนชักกัดลิ้นตัวเองแถมตอนนี้กล้ามเนื้อสั่งการก็หดเกร็งอีกด้วยจึงทำให้ปู่ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากนอนฟังที่หล่อนพูดเท่านั้นซึ่งหล่อนก็พูดไปเรื่อยจนได้รู้ว่าปู่เป็นพ่อหล่อนโดยตอนนั้นปู่เป็นชู้กับครูหรือก็คือแม่ของหล่อนแต่ปู่ก็กลัวจะเสียชื่อเสียงจึงไม่ยอมรับหล่อนกับแม่จนทำให้แม่ต้องฆ่าตัวตายซึ่งหล่อนก็อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วยดังนั้นหล่อนจึงกลับมาแก้แค้นกับคนที่ปู่รักซึ่งตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่คนเดียวก็คือโยนานั่นเอง ด้านโยนาสเข้าไปหาเฮเลนาแต่ก็ไม่เจอ แล้ววันต่อมาหล่อนก็ให้คนพาปู่กลับมาที่บ้านทำให้เขางุนงงมากจึงอยากรู้ว่าปู่ของเขาไปเกี่ยวข้องอะไรกับแม่ของหล่อนจังหวะนั้นเองเพื่อนชายของเขาก็โทรเข้ามาพอดีหล่อนจึงบอกให้เขารับสายก่อนส่วนหล่อนก็จะเข้าไปชงกาแฟ หลังเฮเลนาชงกาแฟเสร็จหล่อนก็แอบใส่ยาแล้วก็ปรับที่นอนของปู่เพื่อให้เห็นในสิ่งที่หล่อนกำลังจะทำซึ่งพอหล่อนออกมาเจอกับโยนาสหล่อนก็ให้เขาดื่มกาแฟก่อนจะบอกกับเขาว่าหล่อนกับปู่เกี่ยวข้องกันยังไงหรือจะให้พูดง่ายๆก็คือหล่อนมีศักดิ์เป็นป้าของเขานั่นเองทำให้เขาตกใจจึงหมดแรงล้มลงพอปู่เห็นอย่างนั้นก็เสียใจมากจึงพยายามกระเสือกกระสนลงไปจากเตียงเพื่อช่วยเขาแต่ก็แทบจะขยับไปไหนไม่ได้เลย ด้านเฮเลนาหล่อนสารภาพว่าเป็นคนลงมือฆ่านีน่าจากนั้นก็ลากโยนาสลงน้ำเพื่อฆ่าเขาแต่เขาก็ดิ้นรนต่อสู้จนหนีหล่อนเข้าไปในบ้านได้ซึ่งก็พบปู่พยายามจะยื่นจดหมายมาให้เขาทว่าเฮเลนาก็ตามมาทันจึงเข้ามาเล่นงานแล้วก็บีบคอเขาทันทีซึ่งเขาก็พยายามสู้จนสามารถคว้าแก้วที่ปู่ทำแตกมาแทงเข้าไปที่หน้าอกของหล่อนจนฆ่าหล่อนได้สำเร็จส่วนเนื้อความในจดหมายนั้นเป็นข้อความตัดพ้อปู่ที่เลือกชื่อเสียงมากกว่าชู้รักดังนั้นครูจึงจะฆ่าตัวตายเพื่อแสดงให้เห็นว่าหล่อนรักปู่แค่ไหน ส่วนลูกสาวหรือเฮเลนาก็จะมีชีวิตอยู่ต่อไปเผื่อวันหนึ่งปู่อาจจะหันมารักลูกนอกสมรสคนนี้บ้างทำให้โยนารู้สึกเศร้าที่ได้รู้เรื่องราวเหล่านี้เพราะปู่ก็ไม่เคยรับเฮเลนาเลย โดยจังหวะที่เขากำลังเดินทางออกมาจากเกาะเขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อคลุมเหมือนกับเฮเลนาโดยความสงสัยเขาจึงตามหล่อนไปจนพบว่าหล่อนไม่ใช่เฮเลนาซึ่งหล่อนก็ถามเขากลับมาด้วยความสงสัยว่าทำไมเกาะที่เขาอยู่ถึงเป็นเกาะเดียวที่มีสีดำจากนั้นก็ลองขูดที่โปสเตอร์แล้วก็พบว่าสีมันลอกออกมาได้ทำให้เขารู้ได้ในทันทีว่านั่นคงเป็นฝีมือของเฮเลนาที่เคยทำไว้นั่นเองสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของเฮเลนาลูกนอกสมรสของปู่ที่กลับมาแก้แค้นคนที่ปู่รักเนื่องจากโกรธแค้นที่แม่ต้องตายและเธอก็ถูกทิ้งเพราะความเห็นแก่ตัวของปู่ที่ห่วงแต่ชื่อเสียงของตัวเองแต่สุดท้ายเธอก็ต้องเสียชีวิตลงเพราะไปกำจัดหลานของปู่หรือโยนาสไม่สำเร็จส่วนโยนาสนั้นพอได้รู้เรื่องราวว่าเธอต้องเผชิญอะไรมาบ้างก็รู้สึกเศร้าและก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเฮเลนาถึงทาสีโปสเตอร์ท่องเที่ยวเกาะนี้เป็นสีดำ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Black Island ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดหนึ่ง คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ